สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิชิตันบ้านทุ่งครับ วันนี้ผิดแผนนิดหน่อยครับตั้งใจว่าจะไปอ่างเก็บน้ำนะครับ พอดีรถเสียนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ มาหากินกลางทุ่งกลางท่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเนินถาวรครับ จะไปหมายเดิมก็พอดีมี คนมาจับจองแล้วนะครับมาสูบน้ำแล้วเราต้องมาหมายใหม่นะครับ จะมาลงข่ายครับดักปลา มากับนายพรานครับนายพรานใหญ่ นะครับเป็นเชฟด้วยเป็นนายพรานด้วยนะครับ มาดูวิธีการนะครับลงข่ายว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ตามผมไปรับชมได้เลยครับ ไปเร็ว ครับเราก็ลงข่ายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้าทำอะไรก็เนี่ยนะทำอะไรอ่ะ ฮะทำอะไรอ่ะ เยี่ยวโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเราลงจะลงไปดู คลองนี้มีความลึกมากครับ ท่วมหัวเลยแหละ เราก็ ลงตามใกล้ๆฝั่งบ้างแล้วก็ลง ค่อมกลางบ้างครับเราจะ เอาไม้กระแทกปลามันจะอยู่ตาม ตามกองไม้นะครับตามต้นไม้ที่มันยื่นลงไป เดี๋ยวเราจะ ไล่ปลาออกมานะครับ คลองนี้ก็จะเป็นคลองข้างทางนะครับข้างถนนใหญ่ ก็ ก็จะมีวังนี้แหละรู้สึกว่าจะลึกกว่าเขานะครับ ก็มีคนมาลงข่ายมาคงมาหว่านแหกันบ้างครับแต่มันคงจะเอามันยากครับมันลึกแล้วก็ มันมีที่หลบซ่อนอยู่เยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับทุกคนครับเนี่ยมันจะเป็น ต้นไม้ไอ้ต้นหนามอ่ะเนี่ย ปลาเขาก็จะมาอยู่อย่างเงี้ย แหเขาก็เอากินไม่ได้นะครับ ข่ายถ้าล้อมไว้แล้วก็ไล่ออกอ่ะมันก็พอได้แต่มันก็ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ประมาณว่ามันดื้อครับ นี่ผมก็สลับฟันปลาครับซิกแซกลงซิกแซกไว้ เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้กระทุ้งไล่มันออกนะครับ แต่เป็นข่ายเล็กครับสามเซนครึ่ง วันนี้ไม่ได้เอาข่ายใหญ่ติดตัวมาเพราะว่า ไม่คิดว่าจะมาที่นี่ครับผมรู้สึกว่าเหมือนปลาติดนะครับ ยึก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 ดูมันดึงหรือปูก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยึกยึกยึกเนี่ยคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะดึงดู ปลาครับเนี่ย เป็นปลานะครับ เนี่ย ปลาเริ่มเริ่มเริ่มติดแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง เอาไม้คนละอันครับฟาดตามฝั่งไปตามต้นไม้ไปให้ปลามันออกนะครับ เพราะปลามันหลบอยู่ตาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามที่มีกิ่งไม้กิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไล่ปลาออกปลาเยอะจริงๆครับ เดี๋ยววันหลังจะเอาห้าเซนครึ่งมาลงครับ เราจะเอาห้าเซนมาลง โอ้โหดูดูดูสิเนี่ย ได้มันกันแน่ครับวันนี้ ขึ้นตามตูดระวังเลย ขึ้นตามตูดไปใหญ่อะ เอาเลย ปรากฏก็ท่านผู้ชม ปรากฏเอ้ยปรากฏ ฮะเอาเนื้ออ่อนอีกแล้วโอ้โหนึกก็มีปลาเนื้ออ่อน
อ่ะจาน
นี่ปลาเนื้ออ่อนอุ้ยตัวใหญ่อีจะหลุดหลุด
ตัวใหญ่สวยมากงามมาก
โอ้ยตัวยังสวยเลยนี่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  นี่ปลาเนื้ออ่อนครับบ้านใครเรียกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเนี่ย นี่จุดตรงนี้นะครับ อ่าไปถ่ายให้ผู้ชมดูที่ตรงนู้นน่ะ
มีจุดด้วย
นู่นมีจุดกันจุด
จุดสังเกตตรงไหนเอ่ย
ดำในดวงใจ เห็นไหมครับตัวนึงปรากฏระวังหายนะครับ
ได้ปรากฏ
จับดิ
โอ้พวกจับนั่นว่ะ
เฮ้ย จับแทงหำเมื่อกี้ก่อน
ห่วย เข้าแล้ว
ก็หักเงี้ยงมันแปะแปะ จับไปแล้ว
นี่ปลานี่ตัวนึงอ่ะ
โอ้หอบเลย
เจมาปลดปลานี่ผมปลดปลานี้ ตัวตัว มีสองตัวเห็นแล้ว ไหนวะเออในปกติ
เฮ้ยตัวนึงเฮ้ยตัวนึงเฮ้ยตัวนึง
โอ้
ปลาใส่หำกันนะ
ปกติหนึ่งตัว ปรากฏว่า
โอ้บาเลยเราเสียบแล้ว อู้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 
อันนี้ภาษาอะไร
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ย อ้าว
นี่ปูครับผม
โอ้นี่ปลาครับผม
นี่ปูตัวใหญ่ครับ
นี่ปลาตัวใหญ่ครับ
ปูเบลอเลยครับ
ปลาเบลอกว่า
ดูสิอะไรใหญ่กันอ๋อ
นี่เดี๋ยว
นี่
เฮ้ยเฮ้ย ปลาเนื้ออ่อนครับผมโอ้ปลาเนื้อแข็งครับ
ไม่ได้กินครับ
ปลาเนื้อแข็งปลาเนื้อแข็ง
ต้นไม้นา
โอ้ดูไปโอ้ยเอ้า
หมอนะ
รถรถ เร็วๆมันจะหลุด ลงลงมา เร็วๆสิลงเร็วสิ จะเอาหัวมันแย่ใส่นั่นเลย ปลาหลดท่านผู้ชมอยากจะห่วงอีกโอ้โหจะห่วงโชว์นะท่านผู้ชม ปลาหลดหน้าแหลมมันผมเลยนะ เอ้ยจุ๊บจุ๊บ
เข้าใจ
ลงไป ลงไปในหม้อของเรา นี่ก็หม้อหม้อ
อ้วนตึ๊บเลยวะ
หม้อผีหม้อ
หมอผี
เสียเอาลงหม้อ
หมอผีมึงเอาลงหม้อ
มันจะมันจะใช้ออกได้ไหมเนี่ย
เลยเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวต้มปลาหลดนะท่านผู้ชม
ไม่ได้แล้วต้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่ก็จะเป็นปลาที่เราหามาได้นะครับ
มาฟังเรื่องราวดีๆที่มีให้ชมมากมาย
นี่เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ ปลาเนื้ออ่อน เอาใส่นี่นะครับคุณ เออ
เรื่องสาระทั่วไป
นี่จะเป็นปลาอะไรเนี่ย
ปลาช่อน
กับข่าวสารที่ด
ปลาคอ
ข้อน้อย
คอน้อยนะครับ
ีมาบอก
อันนี้เรามั่งที่เข้ากางเกง
หากวันไหนที่
นี่แหละ
ใช่ตัวนี้ไหม
คุณเหนื่อยล้า
ที่ร้องจ้ากันนะ
กดเข้ามาที่ช่องช่องนี
ตกใจเจอพวกนี้ก็
้
ถึงว่ามันตายเร็วมันเข้าไป
อิชิตันบ้านทุ่ง
โอ้โห
<laughs> มันเหม็นหรือเปล่า
คนดี
ก็หอมจะตาย
จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ
อันนี้เราจะทำเป็นต้มยำเนาะ
ยำ
อิชิตัน
ต้มยำนะครับ ก็จะมีปลานี่นะครับนี่จะมีปลาหลด
บ้านทุ่ง
ปลาช่อนปลาดุกนะครับนี่ปลาหมออ่อนเนื้อ เนี่ยปลาเนื้ออ่อน โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากอันนี้อันนี้ผมจับได้นะตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ฝีมือผมเลยผมหักคอมันเลยเนี่ย
ติดไข่
ติดขายที่ไหนแล้ว
เนี่ยติดไข่ที่แหลมเนี่ยหรือ
นี่จับมือเปล่าๆเนี่ยกระโดดตีลังกาจับเลยเนี่ย ครับหลังจากทำปลาเสร็จนะครับเราก็จะมาเตรียมพวก เครื่องต้มยำเนาะ
เครื่องต้มยำครับ
เครื่องต้มยำก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีเท่ามีเท่าไรเราก็ใส่แค่นั้นครับเราไม่ไปทำหรูหราฟู่ฟ้าอะไรมากเกินไปนะครับ แบบแบบ บ้านๆนะครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ อยู่ที่อะไร
ชีสเนี่ย
อยู่ที่เชฟ
อ๋อ ใช่ใช่ ฝีมือครับฝีมือล้วนๆอืมได้ดิ
เอามาดูกันที่มือครับ สมคำคุยหรือเปล่า
อืม รวมมิตร พริกแห้ง
ครับช่วงรอน้ำเดือดนะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับจากช่องอิชิตันบ้านทุ่งนะครับ ก็ในช่วง ปีใหม่นะครับ ก็จะมีการจับแจกรางวัลเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง รางวัลนั้นยังขออุบไว้ก่อนนะครับ แต่รอลุ้นกันใครที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็ ฝากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามา ถ้าคุณไม่คอมเมนต์เราก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะครับที่ดู แล้วเวลาจับฉลาก การจับฉลากมันก็ต้องเอาคอมเมนต์นะครับชื่อของคนคนนั้นไปไปจับฉลากครับ เราก็ขอฝากด้วยแล้วกัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ช่องเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องคุยกันได้ตามปกติ ก็คุยกันตาม กฎ ชุมชนของ YouTube นะครับไม่พูดจาหยาบคาย ก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ก็ฝากให้ญาติๆกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นและญาติๆเราก็จะได้มา เสี่ยงจับรางวัลกับเราด้วยเช่นกันนะครับ
ผงนัวครับ ใส่มากอร่อยมาก อ่าพอ
อุ้ยปลาเนื้ออ่อนท่านผู้ชมเอ้ย น่ากินมากๆเลยนะ กินเนี่ยหอมกลุ่มเดี๋ยวจะขอใส่ ใบผักกระแยงหน่อยนะ ขอได้กลิ่นน้ำหอมเนาะ นะครับเราก็จะปลูกไว้ของเราเลยครับ หอมผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาเนี่ยครับ นี่เราปลูกไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมเสบียงเราพร้อม เดี๋ยวเราจะใส่ผักกระแยงเลยนะครับ บับ โอ้ยกลิ่นหอมติดมือท่านผู้ชมเอ้ย อุ้ยเนื้อปลาขาวมากๆไม่ใช่เนื้อปลาขาวนี่เนื้อปลาหลด ปลาช่อนอุ้ยตัวนี้จำได้ผมจับเองนะเนี่ย
อืมกระโดด
ขอขอปลาเนื้ออ่อนขึ้นมาหน่อยดิมาโชว์ดิ
กระโดดกระโดดกัดคอผม
นี่ปลาเนื้ออ่อนโอ้โห ผมกระโดดตีลังกาจับเลยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเองหมดเลยอ่ะ อืม
ไงโอ้โหความสวยความงามไม่มีใครเกินอ่ะ
เอ้
อ้าวพอ
เอ้ย
สวย
เดี๋ยวเราจะให้เชฟเป็นคนชิมนะครับเพราะทำเองต้องชิมเอง เผื่อมียาพิษอยู่ในนี้นะครับ เอาชิมเลยบอกท่านผู้ชมด้วยว่าอร่อยไม่อร่อย
ครับผมเดี๋ยวผมจะลองชิมกันนะครับ ร้อน
ร้อนครับรสชาติร้อนครับโอ้โห
อร่อยมากโอ้ได้ได้ได้
ฮะ
อร่อย
กลืนหรือยังเนี่ย กลืนแล้ว กลืนแล้วเหรอ เอามาชิมบ้างดิ
ดู
เอาช้อนคุณออก เออโอ้โหจะเอาแบบปลาช่อนผมนี่แหละ เอ้ย
แซ่บอีหลี
โอ้ยควันขึ้นเลยเนี่ย มันจะหอมใบอะไรนะใบ
กระแยงผักกระแยง
ผักขะแยงครับ จะหอมขึ้นมาเลย
อร่อยไม่ต้องเรียกญาติเมียแล้วครับ
ไม่กลัวกลัวแต่จะมันจะร้อนเนี่ย โอ้มนะโมตัสสะ
เบอร์ ขอน้ำด้วยเดี๋ยวจะจบ
ยัง มันร้อนคุณผู้ชมเดี๋ยวมัน
โอ้ยลุ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันเกินไปแล้ว
กลืนน้ำลายหรอ
ตาถลนนะมึงเนี่ย
เป็นไง
ขอรับตาขอรับตาหน่อย
ฝันก่อนไง
โอ้โห เสียงเป็นอะไรเนี่ย
อร่อยปากสั่นเลยเนี่ย
เปรี้ยวได้เลยใส่มะนาวกี่ลูก
สองลูกครับ
สองลูกมะนาวสองลูกนะครับ
พอปริมาณประมาณนี้ประมาณสองลูกจะพอดี
แล้วมันก็ได้หอมกลิ่นใบผักกระแยงครับผักกระแยงเนี่ย
ต้มปลาต้องพริกแห้ง
มันเป็นคือเป็นปลาที่สดๆอยู่นะครับผู้ชมมันจะหวานหน่อยมีความหวานในเนื้อปลาอืมใช่ใช่
เนื้อเนื้อปลามันจะหวาน มันเข้าจะพริกพริกแห้งเข้ากัน
แน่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 หิวกันสิเนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้หิวกันอยู่นะครับ
ถ้าหิวแล้วก็เข้ามาดูเยอะๆนะครับ
ชอบ อ่าชอบกดไลค์ถูกใจกดอะไรกดแชร์นะครับ
แชร์ครับผม แชร์เยอะๆครับ อยากให้ทำอะไรเดี๋ยว
โอ้ยร้อน
เมนมาบอกเดี๋ยวจะทำให้กินให้ดูใหม่ครับ
หาวัตถุดิบให้เขาด้วยนะถ้าจะให้เขาทำอ่ะ
ครับผม ผมเป็นเชฟครับ ไม่ใช่เป็นคนหา
ยอด
สุดยอด
สรุปว่าสรุปว่า
ลูกแม่แพ้แน่
ฮะ
แพ้แน่
คือ
ผ่านแน่
พระโอ้โหตายแล้ว
อ๋อ อาสรุปแม่แพ้แน่แล้ว
ครับ ภารกิจวันนี้ก็
สิ้นสุด
สิ้นสุดและจบสิ้น เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เราตั้งใจจะไปอ่างเก็บน้ำแต่พอดีรถรถยนต์ก็เสีย อาสารถก็ไปครับมันเสีย เราก็เลยเปลี่ยนแผน ไปตามคลองเหมือนเดิมก็ได้มาประมาณนี้ครับปลาก็ไซส์ไม่โตเพราะว่าถ่ายก็สามเซนครึ่งนะครับ
หากินแบบบ้านๆ
ได้หอยได้หอยเอาหอยได้ปูเอ้ยได้เห็นได้ปูมาเนี่ย
ได้ครับปูเอาไว้บ้านแล้วครับผม
ทำไมแอบกินคนเดียว
ไว้ขัดแล้วจะลาบให้กินครับปู
โอ้ เขาจะลาบปูด้วยนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ ผมกับน้อง
ขอจบแต่เพียงเท่านี้
น้องอะไรน้องอะไร
น้องสุขครับสุขครับ
โจกก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้า
ขอ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ
อย่าลืมกดแชร์เยอะๆนะครับผม
ครับ
ขอแล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ตรงนี้นะ
ครับผม
อ้าวสวัสดีสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบ๊ายบาย ผมขอชิมต่อ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us.
The sea.